ขณะนี้เราพามาดูหมอกนะครับ ทะเลหมอกครับ ที่ภูเวียงนะครับ ที่สวนอินทผลัมเรานะครับ ดูครับ อาจจะเป็นการต้อนรับออกจันทร์ ก็ได้นะครับ ซึ่งจะต้องมีอากาศหนาวนิดๆครับ ถึงจะออกจันทร์ได้ครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมเรานะครับ เอาแล้วครับ เนี่ยครับ รับรองว่าปลาไม่กินเหยื่อแน่ครับ อากาศอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ รอดูจันทร์นะครับ จันทร์ออกครับ แต่ยังไม่ออกนะครับ ต้นนี้สมบูรณ์มากครับ รักษาอย่าให้ ด้วงขึ้นเท่านั้นครับ ดูครับ ไม่เห็นถนนเลยนะครับ ทะเลหมอกครับ นี่ครับ ดูรถวิ่งมาแล้วครับ ต้องมาช้าๆนะครับ หน้าสวนเราครับดูครับ เมื่อเช้ามีรถมาจอดหลายคันแล้วครับ เนี่ยครับ อาจจะเป็นการ ทำให้ลิ้นจี่แล้วออกดอกก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าอากาศอย่างนี้แน่นอนครับ เนี่ยครับ มองไม่เห็นถนนเลยนะครับ เนี่ยมองไม่เห็นบ้านเลยนะครับ เนี่ย เดินออกมาชมวิวครับวันนี้ เพิ่งกลับมาจากในเมืองครับ นี่ครับ โน่นเห็นรถมานะครับ ต้องระวังนะครับ อันตรายครับ นี่ครับ ต้นเราสวยครับต้นนี้ครับ โคนิซี่กับบาฮีนะครับ อันนี้ลูกแดงกับลูกเหลืองนะครับ เราปลูกสลับกันไว้ครับ ดูครับไม่เห็นเลยนะครับทะเลหมอกครับ สายไฟเส้นเบลเลอร์3เฟสยังมองไม่เห็นเลยนะครับ โอเคนะครับ